ก่อนหน้านี้เราได้ทำการรายงานอันดับอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำทั้งแบบ 3 เดือนและ 6 เดือนกันไปแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปดังกล่าว สามารถกดย้อนไปดูได้ที่มุมขวาบนของหน้าจอนะครับ วันนี้เราจะมารายงานอันดับอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำแบบ 12 เดือนกันบ้างครับสำหรับใครที่มีเงินสดส่วนเกินเหลือ และคิดว่าจะไม่มีความต้องการใช้ในระยะเวลาเกินกว่า 1 ปี แต่ไม่ต้องการหรือไม่สามารถรับความเสี่ยงจากการลงทุน มาดูกันนะครับว่าธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งเขากำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำแบบ 12 เดือนกันเท่าไหร่บ้าง บางคนฟังแล้วอาจอยากเปลี่ยนใจนำเงินสดส่วนเกินดังกล่าวไปลงทุนแทนก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามโลกนี้ไม่มีของฟรีนะครับ อยากได้อัตราผลตอบแทนสูงก็ต้องยอมรับความเสี่ยงสูงด้วยเช่นกัน คลิปนี้เราได้ทำการรวบรวมอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำ 12 เดือนของธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนในประเทศ จากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยณวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 มาให้แล้วครับ โดยเราได้ทำการเรียงลำดับอัตราดอกเบี้ยจากสูงสุดไปยังต่ำสุดดังนี้ครับ 1. ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.2 ถึง 1.35% 2. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.1% 3. ธนาคารออมสินกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.5 ถึง 1.1% 4. ธนาคาร Land and House กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.05% 5. ธนาคาร ICBC ไทยกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.95% 6. ธนาคารเกียรตินาคินกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.75 ถึง 0.9% 7. ธนาคารทิสโก้กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.85% 8. ธนาคาร CIMB ไทยกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.75% 9. ธนาคารทหารไทยธนชาตกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.6% 10. ธนาคารกรุงเทพ ธนาคาร UOB และธนาคารแห่งประเทศจีนไทยกำหนดอัตราดอกเบี้ยเท่ากันอยู่ที่ 0.5% 11. ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์กำหนดอัตราดอกเบี้ยเท่ากันอยู่ที่ 0.4% 12. ธนาคารซิตี้แบงก์กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.2% คนที่มีเงินสดส่วนเกินที่คิดว่าจะไม่ได้ใช้เป็นระยะเวลายาวนานกว่า 1 ปี ถ้าฟังอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับแล้วไม่อยากจะนำเงินไปฝากธนาคารพาณิชย์ อยากรู้ว่ามีทางเลือกอื่นในการออมเงินและลงทุนอีกหรือไม่ ก็ต้องทำการศึกษาหาความรู้และข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับทางเลือกการลงทุนต่างๆ เพื่อเพิ่มโอกาสในการต่อยอดความมั่งคั่งให้กับตนเองด้วยนะครับเบื้องต้นอาจจะลองดูคลิปที่เราสรุปอัตราผลตอบแทนย้อนหลังของกองทุนรวมประเภทต่างๆ ในช่วงครึ่งแรกของปี 2564 เพื่อที่คุณจะได้มีแรงบันดาลใจในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุน ได้จากคลิปที่เราแสดงไว้ที่มุมขวาบนได้เลยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ